บังกูหมดเลย ผู้หญิงนั่งผู้หญิงนั่ง ผู้หญิงนั่งไอ้นาดาตัวใหญ่ที่ไหนนั่งนั่งก่อน
มาด้วยคิดดูนะดู
โอ้ยเร็ว
ผมนึกอะเกีย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบกันบทหนึ่งชิดชิดเข้ามาหน่อยหนึ่งสองโอเค
ศูนย์ สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็วันนี้เป็นวันที่ผมภูมิใจมาก ๆ เลย รู้สึกว่าเป็นวันอันดับแรกเลยก็ต้องขอชุกรต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่ให้มีวันนี้นะแล้วก็ขอบคุณพ่อกับแม่ แล้วก็พี่ๆทุกคนครอบครัวตลอดไปจนตลอดไปถึงเพื่อนๆ ทุกคนที่อยู่มาจากวาเดอูเอ็มเยและก็หลาย ๆ มหาลัยนะโดยเฉพาะน้องๆเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เห็นหรือยัง ก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นที่ที่ผมรู้สึกภาคภาคภูมิ
อ๋ออยู่หน้ามหาลัยมาสุดีสปอร์ตโตเรียมเลยปะวันก่อนนะปะหออัตบยามเมะวันนี้ตัว
ภาคภูมิใจมาก ๆ เลย นะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ
ปะหอแบฟรีปะหอแบฟรีวันก่อน
รวมไปถึงอ่าคณะอาจารย์ทุกคนที่อยู่ในมหาลัยแห่งนี้ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกและก็ครั้งเดียวปริญญาตรี
Masuk มหาลัยใช่ไหม
นะที่ผมจบจากอินโดนีเซียก็อัลฮัมดุลิลละห์มากๆก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน
เขาทางมหาลัย เขาทางมหาลัยปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายแต่เดียว
สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไม่ไม่ซื้อเลยไม่ได้ผมซื้อเลย อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวจะเจอเป็นโดมใหญ่เลยเป็น
มันไม่ใช่
เอาช่างหัว.